สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่เลยนะคะเป็น เครื่องกดสกุชี่เนาะ นี่นะคะ รูปร่างของมัน เอากล่องพัสดุตัวนั้นมาทำนะ นี่ข้างหน้าก็จะเขียนคำว่า ไม้นะคะ นี่ไม้ นี่แล้วก็มีรูป นี่นะที่จริงมันมีสองอันนี้นะ แต่ว่ามันขาดเนาะก็ไม่เป็นไรทีนี้ก็มีที่หมุนนะคะหมุนได้ แต่เราไม่หมุนนะตรงนี้ก็จะเป็นที่หยอดเหรียญค่ะตรงนี้เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่เอาเหรียญของเราที่เราหยอดไปนะ ตรงนี้จะเป็นที่หยอดสกุชี่ลงไป นี่ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาหยอดสกุชี่นะเพราะว่าสกุชี่เรามีแต่อันเบอร์เริ่มเนี่ย มีแต่อันใส่แพ็กเกจแล้วอะเนี่ย คือเราใส่แพ็กเกจแล้วนะคะมันก็เลยเข้าไปไม่ได้เนาะเพราะ เล็กมากแล้วก็แบบไม่ใหญ่นะคะอันเล็กๆเองนี่มือเรานะคะเนี่ย อันเล็กๆเองนะตรงนี้ก็ เป็นมีเหรียญนะคะวันนี้เราใช้เหรียญ1 บาทนะ ที่ใส่เหรียญ ข้างหลังก็จะเขียนว่าแพ็คไว้มาตลาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะเล่นยังไง ฮะ อันดับแรกนะคะเราก็จะใส่อันนี้ไป เราจะใส่อันนี้ไปนะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม นี่ประกอบเสร็จแล้วโยนใส่พื้นมันก็จะแตกแบบนี้ เนี่ยมันก็จะแตกแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ไปเลยนะ ใส่ไปเลยนะคะ ปิดด้วยนะคะ แล้วเราก็ เว้ย ปิดไว้เลยนะคะ เราก็เอาเหรียญหยอดลงไปค่ะ แล้วเราก็หมุนได้เลยนะ หมุนรอบเดียว มาเอากัน นี่นะ หมุนไม่สุด ได้กลับคืนมาแล้ว ให้เป็นของแบบนี้ มันคือพวกแบบพวกสกุชี่เรามันใหญ่เกินนะคะเนี่ยใหญ่เกินนะ มันเข้าไปไม่ได้ ก็จะใส่แค่นี้นะ ก็จะใส่ไปใส่มานี่แหละเราก็จะหยอด2 เหรียญพอนะคะวันนี้ เอาเลย เปิดไว้รอ ได้แล้ว นี่ ค่ะถ้าเกิดเราอยากได้เงินคืนเราก็เอาเงินคืนก็ได้นะ นี่นะ เปิดออกมานะเราก็จะมีที่เปิดให้นะคะ ถ้าอยากได้เงินคืนเนี่ยเมื่อเปิดตรงนี้นะ มีที่รองรับนะคะ เป็นไงกันบ้างล่ะคะว้ายเสียงรบกวนต้องขอโทษด้วยนะรถ กัดออกหน้าบ้าน มาอีกแล้ว
ฟรีชั้นวางทีวี 120 เซนพิเศษเพียง
โอ้ย
25,900 บาท
เห็นไหมคะที่หยอดกระปุกนี่เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย แล้วก็เปิดตรงนี้ออกมาแล้วก็เอาได้นะ สำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย